เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้มมาลากุลผู้ซื่อสัตย์ได้ดูแลคลังสมบัติพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า ความซื่อสัตย์สุจริตคือวิถีของมนุษย์ผู้เจริญ ส่วนความโลภริษยาลุ่มหลงหรือความเลวร้ายประการอื่นใดทั้งปวงก็อาจทำให้ความซื่อสัตย์สุจริตนี้กลายเป็นความทุจริต แต่ความเลวร้ายเหล่านี้มิอาจมีอิทธิพลเหนือจิตใจผู้ที่มั่นคงกับความซื่อสัตย์สุจริต เฉกเช่นเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้มมาลากุลดูแลคลังสมบัติสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้มคือผู้ดูแล คลังสมบัติของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นที่รู้ดีกันว่าในสมัยนั้น สำนักของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี เป็นสำนักที่ใหญ่โตหรูหราและมีอิทธิพลที่สุดในราชสำนักฝ่ายใน ทรงมีพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มากมายมหาศาล ดังที่นายแพทย์เมาคามสมิธชาวอังกฤษแพทย์ประจำพระองค์ได้เขียนเกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีไว้ว่า พระราชทรัพย์ที่มีอยู่อย่างมากมายของพระองค์ นอกเหนือจากเบี้ยหวัดเงินปีที่ทรงได้รับพระราชทานอยู่เป็นประจำแล้ว สมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีรายได้ของพระองค์เองอีกส่วนหนึ่ง เป็นรายได้ที่เกิดจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าประมาณการจากที่พระองค์เคยตรัสให้ข้าพเจ้าฟังว่า รายได้ทั้งหมดเมื่อรวมกันแล้วน่าจะตกประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ปอนด์ต่อปี สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีทรงมีเครื่องเพชรหลายชุดเช่นชุดเพชรรูปกลมชุดเพชรรูปกลมขนาดใหญ่และชุดเพชรรูปน้ำหยดแต่เชื่อว่าทรงมีเครื่องเพชรมากกว่านี้แต่ไม่ได้บันทึกไว้เพราะเป็นเรื่องส่วนพระองค์ ดังที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงบรรยายเรื่องเครื่องเพชรของพระอัยยิกา ครั้งประทับที่วังพญาไทในหนังสือเกิดวังปารุตความตอนหนึ่งว่า ถ้าจะเสด็จไปในงานใดข้าหลวงจะต้องเอาเครื่องเพชรของท่านมาถวายทั้งหมดให้ทรงเลือก นอกจากเครื่องใหญ่จริงๆจึงไม่มีเก็บไว้ที่พญาไทเพราะเครื่องชุดใหญ่ๆนั้นเก็บรักษาไว้ที่ในพระบรมมหาราชวัง ถึงกระนั้นเครื่องเพชรย่อยๆของท่านก็ดูคล้ายๆกับร้านขายเครื่องเพชรร้านใหญ่ในมหานครหลวงในยุโรป ข้าหลวงต้องขนมาเป็นถาดถาดหลายๆถาดบางทีถาดเดียวว่าจะมีธรรมรงค์เพชรพลอยต่างๆตั้งหกสิบวง พระราชสมบัติเหล่านี้จะถูกเก็บไว้เป็นห้องๆโดยผู้ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ดูแลรักษาและรับผิดชอบคือ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้มซึ่งท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเรียบร้อย ไม่มีข้อบกพร่องหรือมลทินด่างพร้อย เล่ากันว่าโต๊ะทำงานและที่นอนของท่านอยู่หน้าห้องและข้างห้องเก็บพระราชสมบัติ เรียกว่า ห้องทอง เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์ชอแอป้มจึงมีสมญาว่า คุณห้องทอง ไปด้วย เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้มถวายงานรับใช้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ท่านพกกุญแจพวงใหญ่ที่ใช้ไขห้องทองไว้กับตัวตลอดเวลาทั้งยามหลับและยามตื่น ความซื่อสัตย์สุจริตนี้ศันสนีย์วีระสินชัยแสดงความเห็นว่าความซื่อสัตย์สุจริตนี้น่าจะสืบเชื้อสายมาทางสายโลหิตของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ต้นราชสกุล มาลากุล สมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์เป็นเจ้านายทรงกรมพระองค์หนึ่งที่ได้รับการระบุพระนามฐานะมีสิทธิในราชบัลลังก์เป็นที่ริษยาเพ่งเล็งสงสัยจากคนทั่วไปแต่พระองค์ได้พิสูจน์ว่าทรงมีความจงรักภักดีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ถวายงานรับใช้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอด ทั้งพระโอรสธิดาก็ถวายงานรับใช้ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน เช่น หม่อมราชวงศ์เปียมาลากุลรับราชการเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการ หม่อมราชวงศ์ปุ้งมาลากุลรับราชการเป็นเสนาบดีกระทรวงวัง หม่อมราชวงศ์โป้ยมาลากุลรับราชการเป็นเจ้ากรมพระราชพิธีสำนักพระราชวัง และธิดาในพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นปราบปรปักษ์หรือหม่อมเจ้าขจร พระโอรสในสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์สี่ท่านคือหม่อมราชวงศ์แป้นแอป้อมแป้วปุยได้ถวายตัวเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ห้าและอยู่ในความอุปการะของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีเมื่อรัตนโกสินทร์ศศาลากไก่หนึ่งสองเก้า เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้อมยังถวายงานรับใช้ในพระตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีทั้งในพระบรมมหาราชวังและครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่วังพญาไทโดยรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทจวบจนสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีสวรรคตต่อมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท้าวทรงกันดารมีตำแหน่งบังคับบัญชาการพระคลังในถือศักดินา หนึ่งพัน ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท้าววรคณานันทอัพพันตรบตานีราชนารีกิจวิจารณ์เป็นใหญ่กว่าท้าวนางทั้งปวงและสำหรับตรวจสั่งสอนความผิดและชอบข้าราชการฝ่ายในทั้งปวงถือศักดินา สามพัน เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์แอป้อมได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นี้จึงแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่ถวายงานรับใช้พระราชวงศ์จักรีมาโดยตลอดหลายแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโดยแท้กระทั่งท่านถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง สิริอายุ แปดสิบสาม ปี